บางคนนั้นไม่มีจุดพอตัวเองเลย อ่า ชีวิตทั้งชีวิตทำแต่งาน บางคนหาแต่เงิน บางคนสมัยนี้นะโยม อ่า ไหว้พระไม่ค่อยอยากได้อะไร อ่า ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้เงินเยอะๆ อ่า บางทีโยมคิดว่าถ้าโยมมีแต่เงิน รวยเป็นเศรษฐี แต่ว่าโยมขาดอย่างอื่น ขาดสุขภาพที่ดี โยมมีเงินแต่สุขภาพไม่ดี เป็นโรคตับ โรคไต หัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต ความดัน เบาหวาน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งปุ๊บ ช็อกปั๊บ ไม่ได้ใช้ตังค์เลยโยม เงินไม่มีประโยชน์แล้ว บางคนมีเงินอย่างเดียวเป็นเศรษฐี แต่ว่าบริวารไม่ดี ลูกไม่ดี ผัวไม่ดี เมียไม่ดี ญาติมิตรไม่ดี คนรอบตัวไม่ดี ไม่มีความสุขนะโยม บางคนมีเงินเยอะแยะมากมาย มหาศาล แต่ไม่มีความสุข กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ไปไหนก็ไม่ได้ไป เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว มีแต่คดี มีแต่เรื่องปวดหัว อ่า มีความสุขนะโยม ยิ้มไม่ได้ อยู่ไหนก็เครียด มีเงินอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีเวลาในการใช้เงิน โยมหาเงินมาทั้งชีวิต แต่โยมไม่มีเวลาใช้เงินเลย มีเศรษฐีหลายคนโยม หาเงินมาทั้งชีวิต ได้ใช้อยู่ครั้งเดียว ตอนที่ใกล้ตาย จ่ายค่าหมอ ค่าโรงพยาบาล จะมีประโยชน์อะไรโยมเลย เข้าใจไหม บางทีอย่าขอแต่เงินอย่างเดียว นะ ครูบาเป็นพระเนี่ย รู้สึกว่า อ่า ส่วนมากคนมาก็จะมาขอแค่นั้นแหละ ของานเยอะๆ เงินเยอะๆ อ่า จะขอไปทำไมโยมงานเยอะๆ วันหลังขอแค่เงินเยอะๆพอแล้ว เพราะว่าของานเยอะๆก็เหนื่อยโยม ครูบาไหว้พระทุกวันนี้ของานน้อยๆ เงินเยอะๆ ไม่มีงานมีเงินยิ่งโคตรดีเลย สาธุ อ่า พองานเยอะ โยมก็บ่นไม่มีเวลาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน เอ่อ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้ไม่มีเวลา อ่า อย่างนี้เป็นต้น อ่า วันหลังขอแต่เงินพอแล้วโยม เราเวลาไหว้พระก็ไม่ต้องขอให้ร่ำให้รวยนะโยม ขอให้รวยอย่างเดียวพอแล้ว พอขอให้ร่ำ รู้สึกว่าขอได้สักพักเริ่มร่ำเลยโยมเลย ร่ำอย่างเดียวรวยไม่ค่อยมา อ่า สักพักอันนี้ก็ร่ำแล้วโยม อ่า นะโยมนะ อ่า ร่ำมาก่อนเดี๋ยวรวยตามมา นั่นแหละโยมต้องมีจุดพอให้ตัวเอง คนเราก็ต้องมีจุดพอให้ตัวเองถ้าไม่มีจุดพอให้ตัวเองทุกข์จนตาย ไม่ว่าโยมไม่ว่าพระ ถ้ารู้จักพอก็สุขทุกสถาน โยมเคยมาที่วัดน่ะเยอะแยะมากมาย คำถามยอดฮิตติดชาติอันดับหนึ่งวัดแสงแก้วโพธิญาณก็คือครูบาเมื่อไหร่จะรวย ครูบาเขานั่งคิดเออเมื่อไหร่จะรวยก็มานั่งดูคนทุกคนมา มาสถานไหนไหนก็ตามโยม นั่งรถเบนซ์มาลงรถเบนซ์ก็ถามครูบาเมื่อไหร่จะรวย เจ้าของตึกอ่า อย่างครูบามาในกรุงเทพตึกสามสิบชั้นสี่สิบชั้นลงตึกมาก็ถามครูบาเมื่อไหร่จะรวย เจ้าของโรงงานคนงานมีเป็นพันก็ถามครูบาเมื่อไหร่จะรวย เจ้าของโฉนดที่ดินเอามาเป็นปึกๆเลยนะโยมเอออย่างวันก่อนมีเจ้าสัวมาจากใต้เอาโฉนดมากองขนาดนี้โยมหลายพันไร่ก็ถามครูบาเมื่อไหร่จะรวย มี ก็ยัง ถามว่าเมื่อไหร่จะรวย ขนาดชาวบ้านนะโยมทำสวนทำไร่ก็ถามเมื่อไหร่จะรวย บางที ปั่นจักรยานมาวัดไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะรวยบางทีใส่เสื้อผ้าขาด เป็นยาจกมาเลยโยมก็ถามว่าเมื่อไหร่จะรวย ทุกคน มีความพอไม่เท่ากันโยม คนที่หาไม่รวยสักทีหรอก เพราะว่าไม่มีจุดพอมีหมื่นล้านยังหาอยู่ก็ไม่รวยโยม มีแสนล้านยังหาอยู่ก็ไม่รวย มีพันเดียวอ่าแต่ รู้จักพอพอแล้วเยอะแล้ว ก็รวยแล้วโยมเกิดมายังไม่เคยมีเลยโอ้โหนี่มีตั้งพัน ใช่ไหมล่ะเพราะว่าทำไมรู้ไหมคนเราเนี่ย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก เรามีหนึ่งบาท เราคิดว่าเราจะมีสิบบาทพอมีสิบบาทปุ๊บเมื่อไหร่จะมีร้อยบาทพอมีร้อยบาทปุ๊บเมื่อไหร่จะมีพันบาทมีพันบาทปุ๊บเมื่อไหร่จะมี หมื่นบาทมีหมื่นบาทเมื่อไหร่จะมีแสนมีแสนปุ๊บเมื่อไหร่จะมีล้านมีล้านปุ๊บเมื่อไหร่จะมี สิบล้านมีสิบล้านเมื่อไหร่จะมีร้อยล้านมีร้อยล้านเมื่อไหร่จะมีพันล้านมีพัน